เคยได้ยินชื่อ ดงพญาเย็นกันไหม ทุกวันนี้พอพูดชื่อนี้ขึ้นมา เราก็จะนึกถึง ป่ามรดกโลก ป่าเขาใหญ่ ป่าทับลาน ที่ที่คนไปเที่ยว ไปส่องสัตว์ ไปกางเต็นท์กันใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเราย้อนเวลาไปสัก100กว่าปีก่อนนะ ชื่อนี้มันไม่ได้ฟังดูชิวๆสบายๆแบบนี้เลยนะจะบอกให้ สมัยก่อนน่ะ ที่นี่เขาไม่ได้เรียกกันว่าดงพญาเย็น แต่เขาเรียกกันว่า ดงพญาไฟ แค่ชื่อก็ฟังดูร้อนๆน่ากลัวแล้วใช่ไหมล่ะ ไฟในที่นี้ไม่ได้หมายถึงไฟป่านะ แต่มันคือไฟไข้ ไข้ป่าหรือมาลาเรียเนี่ยแหละ คือในสมัยก่อนป่าผืนนี้มันขึ้นชื่อลือชามาก เรื่องความอาถรรพ์และความโหดร้ายของไข้ป่า ใครที่ดวงไม่ดีจริง ๆ หรือไม่มีวิชาอาคมแก่กล้าพอ ผ่านเข้าไปในดงพญาไฟแห่งนี้ มีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ไม่ใช่แค่ตายเพราะไข้ป่านะ แต่ยังมีทั้งสัตว์ร้าย ทั้งโจรผู้ร้ายที่คอยดักปล้นฆ่าคนเดินทาง คือมันเป็นดินแดนแห่งความตายของจริงเลยแหละ ว่ากันว่าคนที่จะเดินทางผ่านป่านี้ จากโคราชเข้ากรุงเทพ ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเหมือนจะไปออกรบ ต้องมีพิธีไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันยกใหญ่ เพราะทุกคนรู้ดีว่าก้าวเข้าไปแล้วเหมือนเอาชีวิตไปแขวนไว้บนเส้นด้าย จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่ 5 นี่แหละ ท่านเสด็จประพาสมาแถบนี้ แล้วมีพระราชดำริว่า ชื่อดงพญาไฟเนี่ยมันฟังดูน่ากลัวเกินไปทำให้ข้าราชการหรือคนที่จะไปทำงานไม่อยากมา ก็เลยโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น เพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้คนน่ะ ว่าป่านี้มันไม่ได้ร้อนแรงเหมือนไฟอีกต่อไปแล้ว มันเย็นลงแล้ว แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นแค่ชื่อที่เปลี่ยนไป แต่ความลึกลับ ความน่าเกรงขามของป่าผืนนี้ มันไม่ได้จางหายไปไหนเลยนะ คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่รอบๆป่าเขาจะรู้กันดี ว่านอกจากไข้ป่า สัตว์ร้ายหรือโจรเนี่ย มันยังมีอีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นเยอะ เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ แต่สัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของมัน สิ่งที่พวกเขาเรียกกันด้วยความหวาดกลัวว่า สมิง เรื่องเสือสมิงเนี่ย หลายคนคงเคยได้ยินตามนิทานหรือหนังใช่ไหม แต่สำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับป่าดงพญาเย็นมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวด เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนนะสิ มันคือเรื่องจริงที่พวกเขาเชื่อและหวาดกลัวกันสุดหัวใจ สมิงในความเชื่อของคนแถบนี้ มันไม่ใช่แค่เสือธรรมดาที่ตัวใหญ่หรือดุร้ายนะ แต่มันคือวิญญาณ วิญญาณของคนหรือของเสือที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยอาคมบางอย่างทำให้มันมีพลังเหนือธรรมชาติ สามารถจำแลงแปลงกายได้ หรือสิงสู่ร่างของคนได้ ลองนึกภาพตามนะ กลางคืนในป่าที่มืดสนิท ไม่มีเสียงอะไรเลย นอกจากเสียงแมลงกับเสียงลมพัดยอดไม้ แล้วจู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนอยู่รอบที่พักของคุณ คุณส่องไฟออกไปก็ไม่เห็นอะไร แต่ความรู้สึกว่าถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา มันไม่หายไปไหน หรือบางทีอาจจะได้ยินเสียงเหมือนคนกระแอมไอเบาๆ ดังมาจากในพงไม้ใกล้ๆ แต่พอตะโกนถามไปก็มีแต่ความเงียบตอบกลับมา บรรยากาศแบบนี้แหละ คือสิ่งที่คนเดินทางในสมัยก่อนต้องเจอ พวกเขาไม่ได้กลัวเสือจริง ๆ เท่าไหร่หรอก เพราะพรานเก่งๆ เขารู้ทางหนีทีไล่ แต่สิ่งที่พวกเขากลัว คือเสือที่ไม่ใช่เสือ คือคนที่ไม่ได้เป็นคน กลัวเงาที่ไหววูบอยู่ตรงชายป่า กลัวดวงตาที่วาวรวดในความมืด ที่มันดูฉลาดเกินกว่าจะเป็นตาของสัตว์ทั่วไป นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่เราจะคุยกันในวันนี้ ตำนานแห่งพงไพรที่ชื่อว่าเย็น แต่กลับซ่อนเร้นความสยดสยองเอาไว้ในทุกอนูของผืนป่า ตำนานเสือสมิง แห่งดงพญาเย็น แล้วไอ้ตำนานเสือสมิงที่มันน่ากลัวขนาดนี้เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง คือถ้าไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่แถบสระบุรี โคราช หรือปราจีนบุรีนะ เขาจะมีเรื่องเล่าที่คล้ายๆกันอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่งเขาเชื่อกันว่าเป็นต้นกำเนิดของคำสาปเสือสมิงในป่าดงพญาเย็นแห่งนี้ เรื่องมันย้อนกลับไปนานมากแล้วล่ะ สมัยที่ป่ายังอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ยังเต็มไปด้วยอาถรรพ์ต่างๆ นานา ว่ากันว่าในยุคนั้นน่ะ มีจอมขมังเวทท่านหนึ่ง เก่งกาจเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำมาก แกอาศัยอยู่ในถ้ำลึกกลางป่าดงพญาไฟนี่แหละ ไม่มีใครรู้ชื่อจริงของแกหรอก ชาวบ้านเรียกกันแค่ว่า อาจารย์เดช อาจารย์เดชเนี่ย แกมีความหลงไหลในอำนาจของเสือโคร่งมาก แกเชื่อว่าเสือคือเจ้าแห่งป่า คือสุดยอดนักล่า ที่มีทั้งพละกำลัง ความสง่างาม และความน่าเกรงขามอยู่ในตัว แกก็เลยหมกมุ่นอยู่กับการศึกษาวิชาพยัคฆ์หรือวิชาที่เกี่ยวกับการควบคุม หรือการดึงพลังของเสือมาเป็นของตัวเอง แกใช้เวลาหลายสิบปี รวบรวมตำราโบราณ ลองผิดลองถูกกับคาถาอาคมต่างๆ จนในที่สุด แกก็ไปเจอคัมภีร์เก่าแก่เล่มหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในโพรงไม้ใหญ่ ว่าด้วยพิธีกรรมชั้นสูงที่เรียกว่าการสวมวิญญาณพยัคฆ์มันไม่ใช่วิชาเรียกผีเสือมาใช้งานนะ แต่มันคือการหลอมรวมจิตวิญญาณของตัวเอง เข้ากับจิตวิญญาณของเสือ เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังอมตะและอำนาจของเจ้าป่า พิธีกรรมนี้มันซับซ้อนแล้วก็อันตรายมาก เขาว่ากันว่าต้องทำในคืนเดือนดับ ในถ้ำที่มีทางน้ำไหลผ่าน ต้องใช้เครื่องเซ่นเป็นหัวใจของเสือโคร่งลายพาดกลอนที่แก่ตายในป่าเท่านั้น ห้ามเป็นเสือที่ถูกฆ่า อาจารย์เดชแกก็ทำตามตำราทุกอย่าง เตรียมการอยู่นานเป็นปีจนได้ของครบ ในคืนทำพิธีเนี่ย แกก็เข้าไปนั่งบริกรรมคาถาในถ้ำท่องมนต์ไปเรื่อยๆ จนจิตเริ่มหลุดออกจากร่าง แล้วก็ส่งจิตของตัวเองเข้าไปเชื่อมกับวิญญาณเสือที่อยู่ในเครื่องเซ่น ตำราว่าไว้ว่า ถ้าทำสำเร็จจิตของผู้ทำพิธีจะสามารถควบคุมร่างเสือได้ดั่งใจนึก แล้วก็จะดึงเอาพละกำลังของมันมาสู่ร่างกายมนุษย์ของตัวเองได้ด้วย แต่เรื่องมันกลับไม่เป็นแบบนั้น ว่ากันว่าในตอนที่จิตของอาจารย์เดชกำลังจะหลอมรวมกับวิญญาณเสือโดยสมบูรณ์น่ะ มันเกิดความผิดพลาดขึ้น อาจจะเป็นเพราะจิตของแกไม่แข็งแกร่งพอ หรืออาจจะเป็นเพราะวิญญาณของเสือตัวนั้นมันทรงพลังเกินไป ผลก็คือ แทนที่แกจะควบคุมวิญญาณเสือได้ มันกลับกลายเป็นว่าวิญญาณของเสือตัวนั้น มันย้อนกลับเข้ามาครอบงำจิตของแกแทน ร่างของอาจารย์เดชที่นั่งอยู่ในถ้ำก็เริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป กระดูกลั่นไปทั้งตัว เนื้อหนังเริ่มมีลายสีดำพาดผ่าน ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันวาวโรจน์ แกไม่ได้กลายเป็นเสือทั้งตัวนะ แต่กลายเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ เป็นอสูรกายที่น่าเกลียดน่ากลัว ที่เลวร้ายกว่านั้นคือ จิตสำนึกของความเป็นมนุษย์มันค่อยๆเลือนหายไป ถูกแทนที่ด้วยสัญชาตญาณดิบของสัตว์นักล่า ความหิวกระหายเลือดสดๆ นั่นคือสมิงตนแรกของดงพญาเย็น ที่ถือกำเนิดขึ้นจากความทะเยอทะยานของมนุษย์ หลังจากนั้นเป็นต้นมา อาจารย์เดชในร่างสมิงก็ออกอาละวาดไปทั่วป่า ล่าทั้งสัตว์และคนที่โชคร้ายผ่านเข้ามา แต่ความน่ากลัวของคำสาปมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะดูเหมือนว่าวิชาที่แกใช้มันจะทรงพลังเกินไป จนมันสามารถแพร่กระจายต่อไปได้ มันกลายเป็นคำสาปที่สืบทอดผ่านคมเขี้ยว นี่แหละคือเรื่องเล่าที่คนในพื้นที่เขาเชื่อกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นนะ มันอาจจะฟังดูเหมือนนิยาย แต่สำหรับพวกเขาแล้ว ร่องรอยหรือเรื่องราวแปลกๆ ที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ มันสอดคล้องกับตำนานบทนี้อย่างน่าขนลุกเลยทีเดียว แต่ไอ้ส่วนที่มันน่ากลัวที่สุดของตำนานเสือสมิงแห่งดงพญาเย็นเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องจอมขมังเวทหรือต้นกำเนิดของมันหรอก แต่เป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อๆกันมาว่าคำสาปนี้มันไม่เคยจบสิ้น มันเหมือนเชื้อโรคที่สามารถแพร่ต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด คือคนเฒ่าคนแก่เขาจะเตือนลูกหลานเสมอ เวลาจะเข้าป่าว่า ให้ระวังเสือที่ไม่ใช่เสือ ถ้าเจอเสือธรรมดาถึงจะน่ากลัว แต่พรานเก่งๆ ก็ยังพอมีวิธีรับมือ หรือหนีเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเจอเสือสมิงเข้าเมื่อไหร่แล้วก็ ต่อให้รอดชีวิตกลับมาได้ ก็อาจจะไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีกต่อไป มันมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งที่มักจะถูกยกมาเป็นอุทาหรณ์อยู่บ่อยๆ เรื่องของพรานสิงห์ พรานสิงห์เนี่ยแกเป็นพรานหนุ่มฝีมือดี ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางเทวดา หรือเรื่องลี้ลับอะไรพวกนี้เท่าไหร่ แกเชื่อในฝีมือกับปืนในมือของตัวเองมากกว่า วันหนึ่ง พรานสิงห์กับเพื่อนพรานอีก2-3 คนก็เข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึก ซึ่งเป็นเขตที่เขาว่ากันว่าเป็นถิ่นของสมิง แต่แกก็ไม่สนใจ พอตกกลางคืน ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนกิ่งไม้แห้งหัก ดังมาจากในความมืด ทุกคนก็คว้าปืนขึ้นมาเตรียมพร้อม แต่พอส่องไฟไปก็ไม่เจออะไร พรานสิงห์ก็เลยอาสาเดินไปดูให้เอง บอกเพื่อนว่าอาจจะเป็นแค่เก้งกวางธรรมดา แกเดินหายเข้าไปในความมืดสักพักใหญ่ๆ จู่ๆ เพื่อนๆ ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด แล้วตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนที่ฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงคนหรือเสียงสัตว์ ทุกคนตกใจมาก รีบวิ่งตามเสียงไปดู ก็ไปเจอพรานสิงห์นอนสลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เนื้อตัวมีรอยข่วนลึกเป็นทางยาวที่แขนกับที่หลัง แต่ที่แปลกคือมันไม่ใช่รอยเล็บเสือธรรมดา มันลึกและคมเหมือนโดนใบมีดกรีด พอพากลับมาที่หมู่บ้าน รักษาจนฟื้น พรานสิงห์ก็เล่าว่า ตอนที่แกเดินเข้าไปในป่า แกเห็นเงาดำๆรูปร่างคล้ายคนยืนอยู่ไกลๆ แต่พอจะเข้าไปดูใกล้ๆ เงาดำนั้นก็พุ่งเข้าใส่แกอย่างรวดเร็ว แกบอกว่าเห็นแค่ดวงตาสีเหลืองคู่หนึ่งที่ลุกวาวในความมืด ก่อนที่จะรู้สึกเจ็บแปลบแล้วก็หมดสติไป หลังจากวันนั้น พรานสิงห์ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน จากคนที่เคยร่าเริง พูดเก่ง กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่พูดไม่จากับใคร ชอบแอบไปนั่งจ้องมองเข้าไปในป่าคนเดียวเป็นชั่วโมงชั่วโมง ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เมียแกเล่าว่า ตอนกลางคืน พรานสิงห์ชอบลุกขึ้นมาเดินรอบบ้าน แล้วบางทีก็ไปยืนข่วนเสาเรือนจนเป็นรอยลึก แล้วก็เริ่มไม่กินข้าวที่ปรุงสุก แต่กลับไปแอบขโมยไก่ในเล้ามากินดิบๆ ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัว แล้วก็พากันซุบซิบนินทาว่า พรานสิงห์โดนของเข้าให้แล้ว โดนกลายเป็นสมิงเข้าแล้ว จุดเปลี่ยนที่น่าสยดสยองที่สุดมาถึงในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง คืนนั้นมีคนเห็นพรานสิงห์เดินตัวตรงทื่อๆออกจากบ้าน มุ่งหน้าเข้าไปในป่า เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็ตามเข้าไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาเจอมันทำให้ทุกคนขนหัวลุก พวกเขาเจอรอยเท้า รอยเท้าเปล่าของพรานสิงห์ที่เดินออกจากหมู่บ้านไป แต่พอเดินตามรอยไปเรื่อยๆ รอยเท้าของคนมันก็ค่อยๆ เปลี่ยนรูป นิ้วเท้าเริ่มยาวขึ้น ส้นเท้าเริ่มหดสั้นลง จนในที่สุด รอยเท้ามนุษย์ก็กลายเป็นรอยตีนเสือโคร่งขนาดใหญ่ยักษ์ ที่ค่อยๆก้าวหายลึกเข้าไปในป่าดงพญาเย็น หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเห็นพรานสิงห์อีกเลย แต่ที่น่าแปลกคือ หลังจากที่พรานสิงห์หายตัวไป ก็เริ่มมีข่าวลือว่า มีเสือโคร่งตัวใหญ่ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ออกมาปรากฏตัวให้คนเห็นบ่อยขึ้น แถวชายป่า เป็นเสือที่ดูฉลาดและดุร้ายกว่าเสือทั่วไป และนี่แหละคือวงจรของคำสาปที่คนโบราณเขาหวาดกลัวกัน การสืบทอดที่ไม่ได้ผ่านทางสายเลือด แต่ผ่านทางบาดแผลและวิญญาณ ผู้ที่ถูกล่าจะกลายมาเป็นผู้ล่าคนต่อไป พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดมาถึงตรงนี้ ตั้งแต่ตำนานจอมขมังเวท ผู้สร้างคำสาปไปจนถึงเรื่องเล่าของพรานที่กลายเป็นสมิง หลายคนก็อาจจะบอกว่า เออน่ามันก็เป็นแค่ความเชื่อของคนโบราณ เป็นนิทานที่เอาไว้ขู่เด็กไม่ให้เข้าป่า หรือเป็นกุศโลบายให้คนเคารพยำเกรงธรรมชาติ ซึ่งมันก็อาจจะจริงนะ ในยุคสมัยที่วิทยาศาสตร์ก้าวหน้าไปไกลขนาดนี้ เรื่องของวิญญาณคำสาปหรือการแปลงร่าง มันก็อาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้ ทุกวันนี้ ดงพญาเย็นกลายเป็นอุทยานแห่งชาติ เป็นมรดกโลก มีเจ้าหน้าที่ มีนักท่องเที่ยว มีกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าติดตั้งอยู่ทั่วไป โอกาสที่จะมีคนหายตัวไปอย่างลึกลับ หรือถูกสัตว์ที่ไม่รู้จักทำร้าย มันก็แทบจะไม่มีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นนะ ความเชื่อเรื่องเสือสมิง มันก็ยังไม่ได้หายไปจากใจของคนท้องถิ่น ที่เขาอยู่กับป่านี้มาทั้งชีวิตนะ พวกเขายังคงมีความเคารพและยำเกรงในผืนป่าแห่งนี้อยู่เสมอ ยังมีข้อห้ามแปลกๆ ที่สืบทอดกันมา เช่น ห้ามพูดจาโอ้อวดหรือท้าทายในป่า ห้ามพูดถึงเสือตรงๆในเวลากลางคืน แต่ให้เลี่ยงไปใช้คำอื่นแทน อย่างท่านหรือเจ้าป่า หรือเวลาที่ได้กลิ่นสาบแปลกๆ หรือรู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ พวกเขาจะยกมือไหว้แล้วขอขมาทันที ทำไมพวกเขายังทำแบบนั้นล่ะ ถ้ามันเป็นแค่เรื่องเล่าจริง ๆ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายไม่ได้ซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าเหล่านี้ บางทีเสือสมิงอาจจะไม่ใช่เรื่องของการกลายร่างทางกายภาพจริง ๆ ก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรบางอย่าง สัญลักษณ์ของเส้นแบ่งที่เปราะบางมากๆ ระหว่างความเป็นคนกับความเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในตัวเราทุกคน เวลาที่เราโกรธจัด เกลียดจัด หรือถูกสัญชาตญาณดิบเข้าครอบงำ เราก็อาจจะทำอะไรที่โหดร้าย ไม่ต่างจากสัตว์ป่าได้เหมือนกันใช่ไหมล่ะ คำสาปของสมิง มันอาจจะเป็นคำสาปที่เกิดจากจิตใจของมนุษย์เองก็ได้ จิตใจที่มืดบอดด้วยความโลภ ความทะเยอทะยาน จนสูญเสียความเป็นตัวเองไป เหมือนกับอาจารย์เดชในตำนาน แล้วเรื่องของพรานสิงห์ล่ะ มันอาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ในโลกความจริงก็มีหลายครั้งนะ ที่คนดีๆ คนหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคน หลังจากผ่านเหตุการณ์เลวร้ายในชีวิตมา เหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างเข้ามาสิงสู่ในใจ สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเสือสมิงจะมีอยู่จริงหรือไม่ ไม่ว่ามันจะเป็นอสูรกายในป่าลึก หรือเป็นอสูรกายที่ซ่อนอยู่ในใจเรา ตำนานแห่งดงพญาเย็น เรื่องนี้มันก็ทำหน้าที่ของมันได้เป็นอย่างดี นั่นคือการเตือนสติให้เราตระหนักอยู่เสมอว่า ธรรมชาติยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ทั้งหมด และจิตใจของมนุษย์เองก็ลึกลับซับซ้อนไม่แพ้กัน ครั้งต่อไป ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปเดินป่าที่เขาใหญ่ หรือที่ไหนก็ตาม แล้วในตอนกลางคืนที่คุณนั่งอยู่คนเดียวเงียบๆท่ามกลางความมืด แล้วจู่ๆคุณก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังอยู่ไม่ไกล ลองเงี่ยหูฟังดีๆสิว่า เสียงฝีเท้านั้นมันเป็นเสียงของสัตว์สี่ขา หรือเป็นเสียงของอะไรบางอย่างที่กำลังเดินด้วยสองขากันแน่